ภาพเบลอ ภาพเบลอ มาแล้วมาแล้ว <laughs> ขอบคุณพี่5 ล้านดวงใจค่ะ แม่แหววขึ้นใหม่ตัวนั้น ภาพเบลอค่ะ ลองขึ้นใหม่ดูจะขึ้นได้ไหม ค่ะ ก็ยังเบลออยู่พอได้หรือเปล่าไม่รู้เนาะ อุ้ยพี่สุวรรณสวัสดีพี่สุวรรณค่ะ ขอบคุณพี่สุวรรณด้วยค่ะ คิดถึงพี่สุวรรณค่ะ เป็นยังไงเนาะพี่สบายดีไหม ค่ะ ขอบคุณด้วยที่มาให้กำลังใจแม่แหววค่ะ สบายดีครับค่ะ ขอบคุณพี่สุวรรณค่ะ ไม่เห็นพี่หลายวันแม่แหววยังบ่นถึงพี่สุวรรณอยู่ ขอบคุณด้วยวันนี้ค่ะ ที่มาให้กำลังใจแม่แหววค่ะ ค่ะ วิคุณมนตรีสวัสดีคุณมนตรีค่ะ ขอบคุณคุณมนตรีด้วยค่ะ ขอบคุณพี่สุวรรณด้วย ขอบคุณคุณมนตรีด้วยค่ะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจแม่แหววค่ะ คุณมนตรีภาพเบลอไหม คุณมนตรีภาพเบลอไหมพี่สุวรรณด้วยแหละแม่แหววว่าภาพเบลอนะ แม่แหววไลฟ์ครั้งหนึ่งแล้วค่ะ พอดีขึ้นรอบสองเลยเนี่ยค่ะ รอบสอง ก็ยังเบลออยู่ ค่ะ เป็นที่โทรศัพท์หรือเปล่า ค่ะขอบคุณคุณมนตรีด้วยท่านใดสนใจผ้าไหม ค่ะ ท่านใดสนใจผ้าไหมแม่แหววขอบคุณคุณมนตรีด้วยปักหมุดให้ค่ะ โอ้ยคุณครูพรยังไม่ลง ค่ะขอบคุณคุณมนตรีด้วยค่ะ อาแขกสวัสดีอาแขกค่ะขอบคุณอาแขกด้วยค่ะ อาแขกคิดถึง ขอบคุณอาแขกด้วยค่ะ สบายดีครับลุงแขกค่ะขอบคุณคุณมนตรีด้วยทักทายอาแขกค่ะ ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ คุณหลินแพคงสวัสดีคุณหลินไหมคะแม่แหววอ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อาแขกเข้าหน้าร้อนหรือเปล่าโทรศัพท์ ภาพเบลอไหมอาแขกค่ะเป็นที่โทรศัพท์หรือเป็นที่ Wi-Fi บ้าน ค่ะแม่แหววถามอาแขกค่ะ ขอบคุณอาแขกด้วยค่ะขอบคุณอาแขกด้วยค่ะ ภาพเบลอเกิดจากสัญญาณอินเทอร์เน็ต อ่อน อ๋อ อาแขกงั้นเราก็ไปซื้อซิมใส่เครื่องเลยบอกหรือไง เพราะว่าตอนนี้แม่แหววใช้ Wi-Fi ในร้านอยู่ ใช่ไหม สัญญาณอินเทอร์เน็ตอ่อน <laughs> น่าจะเป็นที่ Wi-Fi บ้านค่ะอาแขก ค่ะ เอาแค่แหละซื้อมาก็ เพิ่มค่าใช้จ่ายอีก แต่ มีเงินก็ได้เลยอ๋ออาแขก ไม่ไปซื้อซิมใหม่ใส่หรือไง สวัสดีพี่เพนค่ะขอบคุณพี่เพนด้วยค่ะ แต่อาแขกถ้า ลงวิดีโอมันพอได้อยู่อาแต่ถ้าไลฟ์สดมันเบลอไหม มันเกี่ยวกับอะไรเนาะไม่เข้าใจค่ะ ลินสวัสดีคุณลินค่ะพี่เพนทักทายค่ะน้องเพนดีจ้าค่ะอาแขกค่ะขอบคุณอาแขกขอบคุณ สวัสดีคุณมนตรีขอบคุณพี่เพนด้วยค่ะขอบคุณพี่เพนด้วยค่ะ ถ้าอากาศร้อนเครื่องร้อนก็มีส่วนนะ อ๋อ อาแขกบอกว่าถ้าอากาศร้อนเครื่องร้อนก็มีส่วน ขอบคุณพี่เพนขอบคุณคุณมนตรี ขอบคุณอาแขกค่ะ พี่เพนภาพเบอร์พี่ค่ะ ขอบคุณพี่เพนด้วยค่ะให้กำลังใจแม่แหววค่ะ เบอร์ค่ะ ค่ะงั้นแม่แหววขอลงไลฟ์ดีกว่า ขอบคุณพี่เพนขอบคุณอาแขกด้วยนะคะเดี๋ยวแม่แหววขอดูโทรศัพท์ก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ คุณมนตรีด้วยค่ะ